ทำนายลักษณะไฝ ชายใดก็ตามนะคะที่มีไฝที่หางคิ้ว ซ้าย ตรงนี้ ชายใดก็ตามที่มีไฝหรือปานบริเวณหางคิ้วซ้ายแถบนี้นะคะเป็นคนที่นิสัยสุภาพอ่อนโยน เป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนนิสัยสุภาพอ่อนโยนหรือเรียกว่าเป็นคนหมอบราบคาบแก้วนะคะหมอบราบคาบแก้วเป็นคนที่แบบ ค่อนข้างจะถ่อมเนื้อถ่อมตัวนะคะเป็นคนที่ จะมีนิสัยขี้ประจบ <laughs> นิสัยขี้ประจบหมอบราบคาบแก้วอะไรแบบเนี้ยเป็นคนประจบขี้ประจบสพเป็นคนรักสมาคม เป็นคนช่างประจบประแจงขี้ประจบช่างเอาใจคนอื่นอะไรแบบเนี้ยทำงานจัดว่าเด่นอยู่พอประมาณแต่อาจจะได้ดีเพราะความเป็นคนที่ขี้ประจบนี่เองเป็นคนใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายใช้เงินเก่งเป็นคนรักความสะดวกสบายชอบอะไรแปลกๆใหม่ๆมีนิสัยสนุกสนานร่าเริงชอบทำตัวเด่น สติปัญญาเป็นคนฉลาดหลักแหลมมากฉลาดหลักแหลมมีปฏิภาณไหวพริบดีโชคชะตานะคะก็ โชคชะตาวาสนาปานกลางจะได้รับความลำบากเดือดร้อนก็เพราะเพศตรงข้ามถ้าเกี่ยวข้องกับผู้หญิงมากๆก็อาจจะเสื่อมเสีย ชื่อเสียงได้สติปัญญาฉลาดก็จริงแต่อาจจะแบบเดือดร้อนในวัยชราได้หน้าที่การงานก็ถือว่าเจริญก้าวหน้าดีนะคะทำงานราชการทำงานตำรวจเป็นครูบาอาจารย์ได้ในด้านความรักเนี่ยจะได้ภรรยาเนี่ยแหละมาอุปถัมภ์ให้ชีวิตตัวเองมีความมั่นคงขึ้น สำหรับผู้หญิงนะคะที่มีไฝบริเวณหางคิ้วซ้าย ตรงนี้นะคะ เป็นคนที่แต่งตัวเก่งรักสวยรักงามแต่งตัวเก่งสนุกสนานร่าเริงและเป็นคนที่ชอบฟังเพลงมีความชอบในทางด้านงานวาดรูปงานศิลปะและดนตรีเป็นคนที่ชอบเข้าสังคม สติปัญญาจัดว่าเป็นคนที่มี สติปัญญาฉลาดมีไหวพริบดีเป็นคนนำแฟชั่นทันสมัยงานเกี่ยวกับศิลปะงานอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับความหรูหราโอ่อ่าเนี่ยทำได้ดีโชคชะตานะคะก็ ในวัยเยาว์ไม่ค่อยลำบากเท่าไหร่แต่พอมีลูกมีผัวแล้วเนี่ยจะลำบากอยู่กับพ่อกับแม่เนี่ยพ่อแม่เลี้ยงมาดีพ่อแม่ให้ทุกอย่างพ่อแม่เลี้ยงดูอย่างดีไม่เคยให้ทำงานหนักไม่ต้องหุงข้าวเองไม่ต้องซักผ้าแต่พอออกเรือนไปแล้วเนี่ยจะต้องตกระกำลำบากเพราะว่าต้องทำงานต้องหลายๆอย่างนะคะก็คือว่าชะตาชีวิตเนี่ยในวัยเด็กเนี่ยจะสบายแต่พอแต่งงานออกเรือนไปแล้วเนี่ยก็ถือว่าจะลำบากแต่ก็เป็นคนที่มีความรักโลดโผนนะคะก็อาจจะแบบแต่งงาน 2-3 ครั้งก็ได้หรืออาจจะแบบด้วยเหตุผลบางอย่างเนี่ยอาจจะต้องแบบอาจจะแต่งแล้วก็หย่าก็เป็นไปได้เป็นคนใช้เงินเก่งค่ะ มักจะเป็นคนที่สุขภาพไม่ค่อยดีนะคะ มีโรคภัยประจำตัว จะเป็นคนมีโรคภัยเบียดเบียนอยู่เสมอ ต้องใช้เงินจำนวนมากในการรักษาตัว แล้วก็เป็นคนรักสนุกสนานเข้าสังคมเก่ง เพื่อนเยอะ เมื่ออายุเข้าวัยกลางคนไปแล้วเนี่ย ก็ให้ระวังเกี่ยวกับสุขภาพ คืออาจจะป่วย แล้วก็มีเคราะห์อยู่บ้าง การงานก็คือทำงานด้านศิลปินได้นะ เป็นดารา เป็นนักร้องได้ เป็นนักแต่งนิยายได้ คู่ครองเนี่ยจะได้แฟนแก่ค่ะ จะได้คู่ครองเป็นคนที่อายุมากกว่า จะได้เนื้อคู่เป็นคนที่อายุมากกว่า มีหลักมีฐาน เป็นคนที่ผ่านการแต่งงานมาก่อน หรืออาจจะได้แฟนเป็นชาวต่างชาติก็ได้ คุณจะได้แฟนเป็นชาวต่างชาติได้นะ มีเกณฑ์ได้แฟนเป็นชาวต่างชาติได้ ถ้าได้แต่งงานกับคนที่อายุไล่ๆเลี่ยๆกันเนี่ย คนคนนั้นเนี่ยจะทำให้เดือดร้อน มาเบียดเบียนทางด้านการเงิน หรือจะทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงได้ จะได้รับความเดือดร้อนจากคู่หรือคู่ครองเนี่ยทำให้เจ็บช้ำใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยหาแฟนแก่และเป็นคนต่างชาติจะดีกว่าค่ะ